สวัสดีครับนานาครับวันนี้มาออกหมายที่คลองจระเข้เช่นเคยครับ วันนี้ก็มากันสองคนเหมือนเดิม ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับ ลงเบ็ดได้สักพักแล้ว ฝนตกด้วยครับ เดี๋ยวดูสภาพหมายของวันนี้ครับ นี่ครับหมายของวันนี้ครับ วันนี้ลงหน้าข้างหมู่บ้านนะครับ ข้างหมู่บ้านเคเบลิน นี่ของผมสามคันครับ ของเต่าบ้านเงี้ยวอีกสามคัน ทั้งหมดหกสหารเสือ ฝนตกครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้แห้วกลับบ้านเยอะไหมครับ โอ้โหปลาดูด ตัวแรกปลาดูดครับนะนะ จะโดนแต่ปลาดูดเนี่ย ตัวแรกก็โดนปลาดูดเลยครับ ปลาดูดมาเลย ครับผมตอนนี้ก็ ฝนหยุดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่มารบกวนเราอีกรอบหนึ่งก็ ผักตบชวาครับ ไหลมาเรื่อยๆครับ เต็มหน้าน้ำแล้วครับตอนนี้ ท้องฟ้าก็ยัง ปิดอยู่นะครับอากาศวันนี้ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิม เดี๋ยวติดตามกันครับจะมีแต้มให้นานาได้รับชมไหมครับวันนี้
กดละ
เอาเลย
ฮะ
เอาที่วิ่งตักเลยลูก
เดี๋ยวแล้วครับอะไรครับพี่อะไรครับ ไอโบ ไปทางเดียวกัน
ไซส์ใหญ่เลยครับ ไฟโบ้เลยตัวนี้ ปลานิลไซส์สวยครับแต้มแรกของเราแดดออกปุ๊บนี่ ได้แต้มเลยครับ หลุดครับ ดึงมาจะถึงแล้วหลุด
<laughs>
แล่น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  ครับมาเต่าดึงนะครับ เต่าบ้านเยียงจัดการแล้ว ยัง
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนใหญ่ครับ อ่าครับ
ปลาตะเพียนไซส์สวยครับ อย่านาวินัยทำงานแล้วครับผม
ของน้าเต่า
Wow.
ไซส์สวยครับไซส์ฝ่ามือเลยครับวันนี้ของจะ
ลุยเลยครับ น้าเต่าเอาอีกแล้วครับ นะครับ ปลาตะเพียนอีกแล้ว
แต้มที่สองครับปลาตะเพียนเลยแล้วครับผมไปลุ้นกันต่อครับ ไปดู
เนี่ย เนี่ย ก็ ย้ายมาอยู่เสาไฟล้มแล้ว
เอาแล้วครับพี่พี่แต้มที่สามครับปลานิลครับไซส์สวยอยู่ครับพี่
ใกล้จะฮอดบ้านแล้วอีกหน่อยเดียวฮอดบ้านแล้ว
มาแล้วทุกคนเอาแล้ว
โอเค
ไซส์สวยครับ
โอเคเท่านี้ละ ครับ
ไปเยอะเลยเยอะเลย
ตัวนี้ว่า
ไหนวะ ไม่แล้วครับปลาตะเพียนครับ
ครับแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงตอนท้ายคลิปแล้วครับได้เวลากลับบ้านครับ แล้วนะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของ วันนี้นะครับจะได้แต้มป่ะครับ กับวันที่อากาศ ผันป่วนนะครับฝนตก ฟ้าครึ้มครับ แต่เราก็พอเอาตัวรอดกันมาได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของวันนี้ครับ นี่นะครับผลงานของวันนี้คลองจระเข้ครับ ครับผม ก็พอตัวรอดกันมาได้ครับกับวันที่ อากาศไม่เป็นใจครับ ผม ครับผมเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องกลับบ้านแล้วครับ นี่ก็สี่โมงกว่าแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวกล่าวคำว่าสวัสดีครับ